สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไขรหัสชะตา ลองนึกภาพตามนะครับ ภาพของพลังงานที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้น อย่างช้าๆ เงียบๆ แต่ว่าทรงพลังมาก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การหมุนผ่านของปฏิทินธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นปีที่ประวัติศาสตร์ของชาติเราเหมือนจะหยุดหายใจชั่วขณะหนึ่งเลยครับ
ใช่ค่ะ มันคือปีม้าไฟ พลังงานหยางที่ในตำราโหราศาสตร์จะบอกว่า เข้มข้นรุนแรงถึงขีดสุด เป็นปีที่ อืม เขามักจะกล่าวกันไว้เสมอว่า จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ถึงขั้นพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเลยทีเดียว
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันคือสัญญาณของการสิ้นสุดวัฏจักรเดิมๆที่ดำเนินมานานเกือบสองทศวรรษ เพื่อเปิดประตูบานใหม่ สู่ทศวรรษที่ไม่มีใครคาดเดาได้เลย และสำหรับประเทศไทยนะคะ ดูเหมือนว่านี่คือปฐมบทของการฟื้นฟูครั้งสำคัญจริง ๆ
ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นมากเลยครับ
เรื่องราวทั้งหมดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะคะ ก็เหมือนมีสถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่ สาม ท่านกำลังจะเดินทางมาถึง เพื่อกำหนดพิมพ์เขียวใหม่ให้กับประเทศของเรา ในทางโหราศาสตร์เรามองว่านี่คือการเคลื่อนตัวของดาวเคราะห์หลัก สาม ดวง แต่ละดวงก็มีภารกิจ มีบทบาทที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เป็นเหมือนตรีเทพที่จะมาชี้ชะตาบ้านเมืองในปีนี้
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เทพองค์แรกเลยดีกว่า ดาวเสาร์หรือเลข เจ็ด ที่ในข้อมูลให้สมญานามว่า นักกวาดล้างผู้เงียบงัน แค่ชื่อก็ฟังดูน่าเกรงขามแล้วนะครับ ว่าท่านจะมากวาดล้างอะไร
ค่ะ เพราะนี่คือปรากฏการณ์แรกที่ทรงอิทธิพลที่สุดของปีเลย คือการที่ดาวเสาร์จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเมื่อเทียบกับดวงเมืองกรุงเทพแล้วเนี่ย ถือเป็นภพที่เรียกว่าวินาศ
โอ้โห คำว่าวินาศนี่ ฟังดูเอ่อไม่ค่อยดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พอได้ยินคำว่าวินาศหลายคนอาจจะรู้สึกไม่ดี แต่ในเชิงโครงสร้างแล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือกลไกการดีท็อกซ์ประเทศครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สามสิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ
ในช่วงแรก ๆ การดีท็อกซ์ประเทศนี่จะให้ความรู้สึกแบบเดียวกันไหมครับ หมายความว่าใครคือคนที่จะต้องรู้สึกเจ็บปวดกับกระบวนการนี้บ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คำตอบคือใช่เลย มันจะมีความเจ็บปวดในช่วงแรกอย่างแน่นอน ดาวเสาร์ในตำแหน่งนี้จะทำหน้าที่เหมือน อืม เหมือนผู้ตรวจสอบภายในที่ทำงานอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบเชียบ ค่อยๆชำระล้างสิ่งสกปรก ปัญหาที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้พรมมานานหลายปี
สิ่งที่ว่านี่ก็คือพวกธุรกิจสีเทา หรือว่าคอร์รัปชันอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ ทั้งขบวนการคอร์รัปชัน ธุรกิจสีเทา หรือกลุ่มอิทธิพลมืดที่เคยเรื่องอำนาจ สิ่งเหล่านี้จะถูกเปิดโปงและจัดการด้วยกลไกที่เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ในทางโหราศาสตร์เราเรียกว่า แพ้ภัยตนเอง
แพ้ภัยตนเอง
คือล่มสลายลงเพราะการกระทำของตัวเองอะค่ะ ไม่ได้มีใครไปโค่นล้มโดยตรง
เข้าใจแล้วครับ แล้วในภาคเศรษฐกิจล่ะครับ การดีท็อกซ์จะส่งผลกระทบในวงกว้างแค่ไหน โดยเฉพาะกับคนทั่วไปหรือธุรกิจเล็ก ๆ ที่อาจจะไม่ได้มีส่วนกับเรื่องสีเทาๆเลย
แน่นอนว่าได้รับผลกระทบค่ะ ในทางเศรษฐกิจมันคือความเจ็บปวดที่จำเป็น เป็นการสะสางโครงสร้างหนี้สินครั้งใหญ่ บริษัทที่อ่อนแอมากๆ ที่เราอาจเปรียบเปรยว่าเป็นบริษัทซอมบี้
บริษัทซอมบี้
ค่ะ คืออยู่รอดมาได้ด้วยการกู้ยืมไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีกำไรที่แท้จริง ก็จะถึงเวลาที่ต้องล้มหายตายจากไป มันอาจจะฟังดูโหดร้ายนะคะ แต่มันคือการเปิดทางให้เลือดใหม่ หรือธุรกิจที่แข็งแรงกว่าจริง ๆ ได้มีพื้นที่ในการเติบโตขึ้นมาแทน
อ๋อ เหมือนการตัดกิ่งไม้ที่ตายแล้วทิ้ม เพื่อให้ต้นไม้ทั้งต้นกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง
ภาพนั้นเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการสร้างที่ว่าง ดาวเสาร์เข้ามาเคลียร์พื้นที่ที่ผุพัง เหมือนรื้อถอนอาคารเก่าที่โครงสร้างไม่ดีออกไป ซึ่งมันก็ต้องมีฝุ่น มีเสียงดังรบกวนบ้าง แต่ก็ทำไปเพื่อที่จะสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีสถาปนิกที่จะเข้ามาออกแบบสิ่งใหม่บนที่ดินที่ถูกเคลียร์แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นบทบาทของดาวพฤหัสบดี หรือเลข ห้า ที่ถูกเรียกว่าแสงสว่างแห่งความรุ่งโรจน์
ตรงประเด็นเลยค่ะ ภาพนั้นเลย ถ้าดาวเสาร์คือวิศวกรฝ่ายรื้อถอน ดาวพฤหัสบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือสุดยอดสถาปนิกที่มาพร้อมกับพิมพ์เขียวแห่งความรุ่งเรืองอย่างแท้จริงค่ะ ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของดวงเมืองในปีนี้นะคะ คือการที่ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎในช่วงกลางปี ซึ่งในตำแหน่งนี้ ดาวพฤหัสบดีจะได้มาตรฐานทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่า มหาอุจจุ
มหาอุจจุ
ค่ะ ซึ่งหมายถึงความเข้มแข็ง ความสูงส่ง ความดีงาม และความเจริญรุ่งเรืองอย่างสูงสุด ไม่มีตำแหน่งไหนจะให้คุณได้มากเท่านี้อีกแล้ว นี่คือไพ่ตายของดวงเมืองไทยในปีนี้อย่างแท้จริงเลยค่ะ
พลังของมหาอุจจุดที่ว่าเข้มแข็งสูงสุดเนี่ย มันจะปรากฏออกมาในรูปแบบไหนให้เราได้เห็นเป็นรูปธรรมบ้างครับ
ในหลายมิติที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการฟื้นฟูระบบยุติธรรมและกฎหมาย เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของกฎหมายศีลธรรมและความยุติธรรมอยู่แล้ว พอท่านเข้มแข็งถึงขีดสุด ก็จะเกิดพลังผลักดันให้เกิดการปฏิรูปกฎหมายครั้งใหญ่
หมายความว่ากฎหมายที่อาจจะล้าสมัยไปแล้ว ก็มีโอกาสจะถูกหยิบยกขึ้นมาแก้ไข
ใช่ค่ะ กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมจะถูกแก้ไขให้สอดคล้องกับยุคสมัยมากขึ้น ความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการยุติธรรมจะกลับคืนมา อย่างที่สองคือความอุดมสมบูรณ์ ราศีกรกฎนั้นเป็นเรือนพันธุของดวงเมือง ซึ่งหมายถึง รากฐาน ความมั่นคง ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ พอมีดาวแห่งโชคลาภที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมาอยู่ตรงนี้ ภาคอสังหาริมทรัพย์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเกษตรกรรมจะกลับมาเฟื่องฟูอย่างที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
ฟังดูดีมากครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ดาวพฤหัสจะทำหน้าที่เป็นเกราะแก้วคุ้มครองดวงเมืองด้วย คำนี้มีความหมายว่าอย่างไรครับ มันเหมือนเป็นเกราะคุ้มกันจริง ๆ หรือเป็นแค่ภาพเปรียบเปรย
เป็นทั้งสองอย่างเลยค่ะ ในทางโหราศาสตร์จะมีคำเฉพาะที่เรียกว่าคุรุสุริยา ซึ่งหมายถึงการที่ดาวพฤหัสให้คุณแก่ดวงอาทิตย์ในดวงเมือง จะทำหน้าที่เสมือนเกราะแก้วคุ้มกันภัยพิบัติจริง ๆ ทำให้แม้จะมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นจากอิทธิพลของดาวดวงอื่น หรือมีวิกฤตใหญ่ ๆ เกิดขึ้นในระดับโลก ผลกระทบที่มาถึงประเทศไทยก็จะถูกผ่อนหนักให้เป็นเบาลงอย่างน่าอัศจรรย์
เหมือนคำโบราณที่ว่าตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ประเทศไทยจะสามารถรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ต่างๆ มาได้ราวปาฏิหาริย์เลย
แสดงว่าถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเทศไทยอาจจะไม่ล้ม แต่จะแค่เซเซ แล้วฟื้นตัวได้เร็วกว่าคนอื่นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ภาพนั้นเลยค่ะ คือเราอาจจะได้รับผลกระทบ แต่จะมีความสามารถในการฟื้นตัวที่รวดเร็วกว่าที่คาดการไว้มาก ซึ่งนี่คืออิทธิพลของกรอกแก้วที่ว่านี่แหละค่ะ นอกจากสองเทพองค์หลักนี้นะคะ ยังมีดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์และพระราหูหรือเลข แปด อีกสองดวง ที่เป็นตัวแปรสำคัญในปีนี้ด้วย
บทบาทของอีกสองดวงนี้คืออะไรครับ จะเข้ามาเสริมหรือว่ามาป่วน
เข้ามาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในรูปแบบเฉพาะทางค่ะ ดาวมฤตยูยังคงอยู่ในเรือนการเงินของดวงเมือง ซึ่งจะผลักดันให้เกิดการปฏิวัติรูปแบบการเงินอย่างสมบูรณ์แบบ เราจะได้เห็นการเปลี่ยนผ่านจากเงินสด ไปสู่สกุลเงินดิจิทัลเต็มรูปแบบอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจเลย
โอ้โห
ส่วนพระราหูนะคะ จะกระตุ้นให้เกิดกระแสความเชื่อ การเสี่ยงโชคและธุรกิจบันเทิงที่หวือหวามาก รวมถึงสิ่งที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจสายมู
อ๋อ เศรษฐกิจแห่งความเชื่อนี่เอง
ใช่ค่ะ จะเติบโตแบบก้าวกระโดด กลายเป็นกระแสหลักทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่งเลยทีเดียว
พอเห็นภาพรวมจากดวงดาวแล้วก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากจริง ๆ นะครับ จากข้อมูลบอกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวในลักษณะ J curve
ใช่ค่ะ J curve
ซึ่งหมายถึงอาจจะดิ่งลงเล็กน้อยในช่วงต้นปี ก่อนจะดีดตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงในช่วงครึ่งปีหลัง ไอ้ช่วงที่ดิ่งลงตอนต้นปีเนี่ยนะครับที่น่ากังวล มันจะนานแค่ไหนแล้วจะรุนแรงขนาดไหนครับ
ช่วงที่ดิ่งลงก็คือ ผลโดยตรงจากการดีท็อกซ์ของดาวเสาร์นั่นแหละค่ะ ที่เข้าไปสะสางปัญหาหนี้สิน และโครงสร้างที่อ่อนแอ อาจจะกินเวลาในช่วงไตรมาสแรกของปี เป็นช่วงเวลาที่ อืม ค่อนข้างอึดอัด หลายธุรกิจอาจจะต้องปิดตัวลง แต่หลังจากนั้นนะคะ เมื่อพลังของดาวพฤหัสบดีเริ่มทำงานอย่างเต็มที่ในช่วงกลางปี เศรษฐกิจจะพุ่งทะยานขึ้นมา โดยมีพระเอกตัวจริงที่คาดไม่ถึงคือ ภาคเกษตรกรรมค่ะ
ภาคเกษตรกรรมเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่จะเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าขุมทรัพย์สีเขียว หรือ Green Gold Rush ภาคเกษตรจะกลายเป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ
ขุมทรัพย์สีเขียว น่าสนใจมากครับ ปกติเราจะนึกถึงภาคอุตสาหกรรมหรือบริการมากกว่า ขุมทรัพย์ที่ว่านี้มีอะไรบ้างครับ
เราจะได้เห็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ๆ ที่มีมูลค่าสูง อย่างเช่นวานิลา โกโก้ หรือกาแฟสายพันธุ์พิเศษต่างๆ จะสามารถปลูกและสร้างรายได้มหาศาลให้กับเกษตรกรไทยได้เลย ในขณะที่หลายประเทศทั่วโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตความมั่นคงทางอาหาร แต่แผ่นดินไทยด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีในราศีกรกฎ ซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำ จะกลับมาอุดมสมบูรณ์มากทำให้เรากลายเป็นครัวของโลกอย่างแท้จริง
แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือเราจะเห็นภาพของคนรุ่นใหม่ หรือที่เรียกว่า Young Smart Farmers กลับบ้านเกิดเพื่อปฏิวัติการเกษตรด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่จริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ
ภาพของ Young Smart Farmer นี่เป็นอย่างไรครับ คือใช้โดรนพ่นยา หรือใช้แอปพลิเคชันในการจัดการฟาร์มอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วอะไรคืออุปสรรคที่พวกเขาต้องเจอ มันคงไม่ง่ายเหมือนในละครใช่ไหมครับ
เข้าไปจัดการจริง ๆ ทั้งการใช้ เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์ดินและน้ำ การใช้โดรนเพื่อสำรวจและดูแลผลผลิต การทำตลาดออนไลน์ไปทั่วโลก อุปสรรคสำคัญก็คือการเข้าถึงแหล่งทุนและความรู้ในช่วงแรก แต่พลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะผลักดันให้เกิดนโยบายสนับสนุนคนกลุ่มนี้อย่างจริงจังค่ะ
นอกเหนือจากภาคเกษตรแล้วการท่องเที่ยวก็ดูเหมือนจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์สำคัญที่จะผลักดันให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางแห่งการเยียวยาของโลก
ใช่เลยค่ะ
การเป็นศูนย์กลางการเยียวยาหรือ Wellness Hub ก็เป็นเป้าหมายที่เราพูดถึงกันมานาน อะไรคือปัจจัยที่จะทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่ทำได้สำเร็จครับ
เพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นครอบคลุมถึงเรื่องการแพทย์และการรักษาโดยตรงค่ะ พอท่านแข็งแกร่งที่สุด ประเทศไทยจะโดดเด่นในด้านนี้มาก เราจะก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์และสุขภาพอันดับหนึ่งของโลกเลย เราจะเห็นภาพของนักท่องเที่ยวกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงจากตะวันออกกลางและยุโรป เดินทางมาเพื่อชะลอวัยและพักฟื้นทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งคาดการณ์กันว่ารายได้จากการท่องเที่ยวอาจพุ่งทะยานสู่เป้าหมาย สาม ล้านล้านบาทได้สำเร็จในปีนั้น
ฟังดูแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องเศรษฐกิจเลยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะลึกลงไปถึงโครงสร้างอำนาจของสังคมเลยทีเดียว ภายใต้ปรากฏการณ์ที่ในข้อมูลเรียกว่า เด็กครองเมือง
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดและอาจจะละเอียดอ่อนที่สุดของปีนี้เลยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่คนรุ่นใหม่ก้าวขึ้นมามีบทบาทนำในการบริหารประเทศอย่างเป็นรูปธรรม
ไม่ใช่แค่ในฐานะผู้เรียกร้องอีกต่อไป แต่จะเป็นผู้ลงมือทำ
ถูกต้องค่ะ เป็นผู้บริหารโดยตรง อิทธิพลของดาวเสาร์ในภพวินาศที่เราคุยกันตอนต้น จะส่งผลโดยตรงต่อผู้มีอำนาจรุ่นเก่า หรือนักการเมืองลายครามที่จะต้องเผชิญกับสภาวะหมดวาสนา
หมดวาสนาเลยเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของสุขภาพที่ทรุดโทรมคงอย่างรวดเร็ว หรือการถูกเปิดโปงเรื่องราวในอดีตที่เคยถูกปิดไว้ จนต้องยอมลงจากเวทีประวัติศาสตร์ไปเอง
เหมือนภาพของไพ่ทาโรต์ใบหนึ่งที่ชื่อว่า The Tower เลยนะครับ ที่หอคอยเก่าที่สร้างบนฐานที่ไม่มั่นคง พังทลายลงมา เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ได้ก่อกำเนิดขึ้น
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากค่ะ
แต่การเปลี่ยนแปลงอำนาจที่รวดเร็วแบบนี้มันน่าจะนำมาซึ่งความขัดแย้งที่รุนแรงน่าดูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงแรกจะเกิดความขัดแย้งระหว่างวัยที่รุนแรงแน่นอน แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางปี พลังของดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งมหาอุจจุ จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ประสาน ท่านจะช่วยสมานรอยร้าวนำไปสู่ความสามัคคีในรูปแบบใหม่ ที่ไม่ได้เน้นเรื่องความอาวุโสอีกต่อไป แต่จะให้คุณค่ากับความสามารถเป็นหลัก
น่าสนใจมากครับ
และด้วยพลังในการปฏิรูปกฎหมายของดาวพฤหัสบดีนี่เองทำให้มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกฎหมายสูงสุดของประเทศนำไปสู่สิ่งที่เราอาจเรียกว่า รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนได้ในที่สุด
แต่ในความรุ่งโรจน์ทั้งหมดที่ว่ามา ก็มักจะมีคำเตือนแฝงอยู่เสมอ ธรรมชาติของปีม้าไฟเอง ก็ย่อมมีความรุนแรงซ่อนอยู่ นี่คือสิ่งที่ต้องรับฟังอย่างไม่ประมาทเลยใช่ไหมครับ
สำคัญมากค่ะ นี่คืออีกด้านของเหรียญที่ต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ด้วยอิทธิพลของดาวธาตุน้ำที่ทรงพลังมาก ทั้งจากดาวพฤหัสบดีในราศีกรกฎ และดาวเสาร์ในราศีมีนทำให้ประเทศไทยมีความเสี่ยงสูงที่จะต้องเผชิญกับภาวะ มหาอุทกภัย
มหาอุทกภัย
ค่ะ โดยเฉพาะในภาคกลางและกรุงเทพมหานคร ช่วงประมาณเดือนกันยายนถึงตุลาคม มีการคาดการณ์จากข้อมูลทางโหราศาสตร์ว่า ปริมาณน้ำอาจจะสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยซ้ำไป
สูงกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอ้โห นั่นเป็นเรื่องที่น่าตกใจและน่ากังวลมากนะครับ ผมว่าหลายคนยังจำภาพเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ดี มันสร้างผลกระทบในวงกว้างและยาวนานมาก การที่บอกว่าอาจจะเจอสถานการณ์ที่หนักกว่าเดิมนี่ เป็นคำเตือนที่ต้องรับฟังอย่างจริงจังเลย แล้วยังมีภัยพิบัติอื่นอีกไหมครับ ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ยังมีคำเตือนถึงเหตุธรณีพิบัติภัย หรือแผ่นดินไหวที่อาจเกิดขึ้นได้ถึง สี่ รอบตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันตก
ครับ
ดังนั้นการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับภัยพิบัติจึงไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งจำเป็นเร่งด่วนที่สุดสำหรับทุกภาคส่วนค่ะ นี่คือความพยศของม้าไฟที่เราต้องเตรียมรับมือ
เอาอย่าครับ เมื่อรู้ทิศทางของลมแล้ว คำถามสำคัญก็คือเราจะกางใบเรืออย่างไร ในเมื่อมีทั้งโอกาสทองและความท้าทายที่น่ากังวลรออยู่ข้างหน้า แผนที่นำทางตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ควรจะเป็นอย่างไรครับ เพื่อให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาส และลดความเสี่ยงจากคำเตือนให้ได้มากที่สุด
เราสามารถแบ่งปีออกเป็น สี่ ไตรมาสเพื่อวางแผนการเดินอย่างมีสติค่ะ เริ่มจากไตรมาสที่ หนึ่ง มกราคม มีนาคม จะเป็นช่วงเวลาแห่งการตั้งรับและชำระล้างค่ะ
ตั้งรับและชำระล้าง
ค่ะ นี่คือช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายราศีและเริ่มทำงานดีท็อกซ์ การเมืองอาจจะร้อนแรง สถานการณ์ยังไม่นิ่ง ภาคธุรกิจควรชะลอการลงทุนขนาดใหญ่ไว้ก่อน ส่วนบุคคลทั่วไป นี่คือเวลาที่ดีที่สุดในการจัดการหนี้สินส่วนตัว เคลียร์ภาระที่ไม่จำเป็นออกไปค่ะ
เหมือนเป็นช่วงเวลาเก็บตัวทำบ้านให้แข็งแรงก่อนพายุจะมา พอเข้าสู่ไตรมาสที่ สอง เมษายน มิถุนายน ก็เหมือนกับเห็นแสงแรกแห่งรุ่งอรุณ
ใช่ค่ะ นี่คือแสงแรกแห่งการเริ่มต้น เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุจจุ บรรยากาศโดยรวมจะเริ่มผ่อนคลายขึ้นมาก เป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการริเริ่มโครงการใหม่ๆ ขยับขยายหรือเปิดธุรกิจใหม่ๆ ค่ะ
ใครที่อยากเปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้คือดีที่สุด
ดีที่สุดของปีเลยค่ะ
จากนั้นไตรมาสที่ สาม กรกฎาคม กันยายน ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องกอบโกยและระวังหลัง ฟังดูแล้วต้องทำสองอย่างพร้อมกันเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะนี่คือช่วงที่เศรษฐกิจจะพุ่งทะยานอย่างเห็นได้ชัด ตลาดหุ้นจะคึกคักมาก เป็นช่วงเวลาทองของการสร้างยอดขาย สร้างผลกำไร แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องเฝ้าระวังภัยน้ำท่วมอย่างใกล้ชิดที่สุดด้วย ดังนั้นต้องมีแผนสำรอง แผนรับมือฉุกเฉินเตรียมไว้ล่วงหน้าเสมอ
และสุดท้าย ไตรมาสที่ สี่ ตุลาคมธันวาคม ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวและเฉลิมฉลอง
ค่ะ เมื่อสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลาย ซึ่งจะคลี่คลายได้เร็วกว่าที่คิดด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี การเมืองจะนิ่งขึ้นมาก ก็จะเข้าสู่ฤดูแห่งความสุขและการท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ เป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวผลกำไรและเฉลิมฉลองความสำเร็จที่พวกเราทุกคนได้ผ่านพ้นบททดสอบครั้งสำคัญมาได้ค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีม้าไฟนี้ คือบททดสอบครั้งสำคัญของจิตใจคนไทยทุกคนจริง ๆ นะครับ มันมีครบทุกรสชาติเลยครับ ทั้งความหวาดเสียว ความเจ็บปวด ความหวัง และความรุ่งโรจน์
เป็นเช่นนั้นเลยค่ะ ดวงดาวได้ชี้ทางให้เราเห็นแล้วว่า สิ่งเก่าที่ผุพังจะค่อยๆ ล่มสลายไป เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ที่สดใสและยั่งยืนกว่าได้ถือกำเนิดขึ้นมาแทนที่ มันคือการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่
การปรับตัว และการมีสติรับมือกับทุกสถานการณ์ที่เข้ามา
ใช่เลยค่ะ กุญแจดอกสำคัญที่สุดอยู่ที่การใช้สติเพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเจ็บปวดจากดาวเสาร์และใช้ปัญญาเพื่อรับและใช้พลังแห่งความรุ่งโรจน์จากดาวพฤหัสบดีให้เกิดประโยชน์สูงสุด บางที ปีนี้อาจเป็นปีที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ในฐานะปีแห่งภัยพิบัติ แต่เป็นปีแห่งชัยชนะที่ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคทองครั้งใหม่ ด้วยสติและปัญญาของคนในชาติเองค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ